จ้าเอ๋สวัสดีค่ะทุกคน ครูเคทมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนในเวลาบ่ายนะคะ วันนี้ครูเคทเข้ามาเร็วนิดนึงนะคะ ก็อยากจะมาเล่าอะไรดีๆให้กับทุกคนฟังนะคะ วันนี้มีคนทักครูเคทมาเออว่าสอบถามถึงตัวเลขเจ็ดสองนะคะ ว่าเลขนี้ดีไหมนะคะ ไปเอ่อศึกษาทางด้านตัวเลขมาแล้วเนี่ยทำไมมีคนบอกว่าเป็นเลขหนี้สินนะคะครูเคทช่วยอธิบายถึงตัวเลขนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ เลขเจ็ดสองนะคะหลายๆเอ่อ หลายๆคนไม่กล้าใช้นะคะ วันนี้ครูเคทจะมาไลฟ์สดบอกทุกคน ขอเวลาสิบนาทีพอนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูเคทมีงานต่อนะคะครูเคทติดลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะต้องไปคุยกับลูกค้าเพราะวันนี้ก็จะมาไลฟ์สดบอกทุกคนในตอนนี้เลยนะคะ อยากจะบอกอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็สวัสดี Facebook สวัสดี TikTok ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวครูเคทขอแชร์ก่อนนะคะทุกคนระหว่างนี้ แชร์เองนะคะทุกคนก็ ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห TikTok มาดูกันเยอะมากๆเลย TikTok บอกว่าสุดยอด <laughs> จริงๆครูเคทควรจะตั้งกล้องไลฟ์สดที่ TikTok ที่เดียวพอนะตอนนี้ ฝาก Facebook แชร์ออกไปให้ครูเคทด้วยนะคะ เอ่อ Facebook ปิดกั้นหนักมากเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะคุณต้นมิกกี้เวย์ ใครเข้ามาดูครูเคทแล้วนะคะ ฝากกดหน้าเหลืองมาหน่อยนะคะ เอ่อรูปหน้าเหลืองที่กอดรูปหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูเคทด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้ากดหน้าเหลือง เออ มันจะเปิดการมองเห็นเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจฝากทุกคน กดหน้าเหลืองให้ครูเคทด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราช่วยกันแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาดูแล้ว ระหว่างนี้ทุกคน เออ เข้ามาดูครูเคทก้มหน้าก้มตาทำอะไรคะ <laughs> ครูเคทขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน Facebook ปิดกั้นหนักมากเลยนะคะตอนนี้ อ่าทุกคนนะคะมาเพิ่มพลังกันนะคะบ่ายแบบนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่นะคะบางคนอาจจะทำงานกันอยู่ใช่ไหมนะคะเออใครไม่ทันยังไงก็มาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะกลับบ้านไปตอนเย็นก็ทานข้าวอาบน้ำทานข้าวเสร็จก็มาดูไลฟ์สดครูเคสย้อนหลังนะคะข้อมูลดีๆเกี่ยวกับตัวเลขแบบนี้ทุกคนจะต้องมาฟังครูเคสเท่านั้นนะคะทำไมจะต้องเป็นตัวเลขโอ้โหทุกคน ตัวเลขนะคะคือชีวิตของทุกคนโทรศัพท์ทุกคนพกติดตัวตลอดเวลานะคะจนคือโทรศัพท์นะคะเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนไปแล้วโดยเฉพาะตัวเลขเบอร์โทรตัวเลขกับเบอร์โทรนะคะทุกคนเปลี่ยนโทรศัพท์มาเป็นสิบ สิบเครื่องสิบ สิบรุ่นแล้วแต่บางคนนะคะเบอร์โทรเบอร์เดิมก็ยังอยู่นะคะใช้มาเป็นสิบ สิบปีแล้วจนเบอร์นั้นนะคะ เปรียบเสมือนตัวแทนของเราเลยนะคะเบอร์เป็นอย่างไรนะคะชีวิตของเราทุกวันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะคะแปลกมากๆเลยนะคะถ้าใครมาสนใจเรื่องตัวเลขหรือมาศึกษาเรื่องตัวเลขนะคะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าตัวเลขแต่ละตัวนะคะบ่งบอกการเป็นตัวตนของคนคนนั้นได้แบบโอ้โหแม่นยำมากๆเลยนะคะครูเคสอยู่ในวงการตัวเลขเบอร์มงคลมาสิบสี่ปีนะคะเรียกได้ว่า ครูเคสนะคะขายซิมการ์ดส่งนะคะก็ต่อเดือนก็หลักหมื่นเบอร์นะคะและครูเคสก็เก็บสถิติที่หน้าร้านของครูเคสเองนะคะใครใช้ตัวเลขแบบไหน คนขับรถแท็กซี่ใช้ตัวเลขแบบไหนนะคะคนขับรถบรรทุกใช้กลุ่มตัวเลขแบบไหนคนขับวินมอไซค์ใช้กลุ่มตัวเลขแบบไหน พนักงานนะคะหรือว่า คนที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่หรือคนรวยเศรษฐีเขาใช้กลุ่มตัวเลขแบบไหนนะคะครูเคสก็จะมาบอกเทคนิคดีๆความรู้ดีๆให้กับทุกคนวันนี้สิบนาทีพอนะคะไม่นานนะคะเดี๋ยวครูเคสจะต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะโอ้โห TikTok กดกระดิ่งให้ TikTok หน่อยนะคะ Facebook อย่ายอมแพ้นะคะ TikTok โอ้โหสุดยอดมากๆเลย TikTok บอกว่าเข้ามาดูกันเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย ลืมติดไหม <laughs> TikTok เอ่อทักทายครูเคสได้นะคะครูเคสชีวิตเสกได้นะคะเพจของครูเคสชื่อครูเคสชีวิตเสกได้นะคะ ก็มาติดตามกันได้เลยนะคะ โอ้โหกล้องนี้หน้าครูเคสชัดมากๆ ทุกคนมันชัดมากๆเลยนะคะกล้องนี้ ถ้าใครอยากไลฟ์สดนะคะใครแบบว่าเออ กล้องมืดครูเคสโทรศัพท์กล้องมืด ถ่ายคลิปแล้วมันมืดมากๆเลยนะคะครูเคสแนะนำให้ทุกคนใช้ vivo นะคะครูเคสก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ vivo นะคะเนี่ยหน้าแบบว่าสว่างมากเลยส่วน TikTok ตอนนี้รู้สึกว่าเออทำไมหน้ามันมืดไปนะคะเดี๋ยวจะต้องตั้งกล้องทางไหนมุมไหนดี TikTok ครูเคสใช้ iPhone นะคะตอนนี้หน้าดำเลย อ่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะหัวข้อในวันนี้ เจ็ดสองในเบอร์โทรเลขนี้ดีไหมนะคะใช่เลขหนี้สินไหมนะคะมีคนทักมาถามครูเคสเกี่ยวกับตัวเลขนี้เยอะมากๆเลยนะคะที่ผ่านมาครูเคสก็อยากจะมาไลฟ์สดบอกทุกคนเลยทีเดียวนะคะจากการที่ครูเคสเก็บสถิติมานะคะและตัวเลขเจ็ดสองนี้นะคะพ่อของครูเคสก็ใช้นะคะใช้ตัวเลขนี้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ให้ใช้นะคะเหตุผลคืออะไรเดี๋ยววันนี้จะ <laughs> ครูเคสจะมาบอกทุกคนนะคะเดี๋ยวทุกคนจะกลัวกันนะคะ ก็ตัวเลขเจ็ดสองนะคะถ้าเปรียบกับครูเคสให้ครูเคสอธิบายและคำนิยามของคำนี้นะคะเลขเจ็ดเป็นเลขแห่งดาวเสาร์ เป็นเลขเจ็ดเป็นเลขแห่งดาวเสาร์มีเทพแซเทิร์นคุ้มครองอยู่นะคะถ้าทุกคนจะมองถึงเลขเจ็ดให้มองถึงดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เป็นดาวดวงเดียวในระบบสุริยะนะคะนี้พูดหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะดาวเสาร์เป็นดาวดวงเดียวในระบบวิในระบบสุริยะของเรานะคะที่มีวงแหวนล้อมรอบแบบเห็นได้ชัดและชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะคะเลขเจ็ดเป็นจึงเป็นเลขที่ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ทุกคนนะคะ เป็นตัวเลขที่ดึงดูดได้ดีมากๆถ้าทุกคนนึกถึงเลขเจ็ดง่ายๆเลยนะคะครูเคสอยากให้ทุกคนนึกถึงอะไรนะคะที่ทุกคนเห็นเลขเจ็ดแล้วทุกคนจะนึกถึงอะไรนะคะมีใครรู้บ้างนึกถึงเลขเจ็ดละ นึกถึงเลขเจ็ดเราจะนึกถึงอะไรนะคะครูเคสสอนบ่อยมากๆเลย นะคะ นึกถึงเลขเจ็ดเราจะนึกถึงอะไร เซเว่นอีเลฟเว่นของเรานะคะนึกถึงเลขเจ็ดเราจะนึกถึงเซเว่นนะคะ ง่ายๆเลยนะคะเซเว่นมีเลขเจ็ดเป็นสัญลักษณ์เลขเจ็ดจึงที่ครูเคสบอกทุกคนว่าเลขเจ็ดเป็นเลขแห่งการดึงดูดใช่ไหมคะเซเว่นจึงดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างดึงดูดลูกค้าดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ซื้อของอุดหนุน เหมือนกับดึงดูดบริวารมาล้อมรอบตัวเองนะคะนึกถึงที่ครูเคสบอกว่าให้นึกถึงดาวเสาร์นะคะก็ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ เป็นบริวารของตัวเองลายล้อมล้อมล้อมรอบไปด้วยลูกค้านะคะก็ แบบนี้นะคะคือเลขเจ็ดทีนี้นะคะเลขเจ็ดมันเป็นเลขแห่งการดึงดูด พอมันไปอยู่กับคู่กับเลขสองเนี่ยซึ่งเป็นเลขแห่งผู้หญิงนะคะที่มีความอ่อนหวานน่ารักเรียบร้อยเหมือนครูเคสนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะมันเป็นตัวเลขที่เลขเจ็ดมันเป็นเลขยิ่งใหญ่พอมันไปคู่กับเลขสองซึ่งเป็นอ่อนหวานน่ารักเนี่ย มันสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเราขาดพลังในชีวิตหรือ เอ่อ ถ้าเราคิดลบ ถ้าเราคิดลบ เลขเจ็ดมีพลังมากๆพอไปอยู่กับเลขสองซึ่งอ่อนกว่าเนี่ยมันถูกเลขเจ็ดควบคุมหมดแล้วนะคะอันนี้คือหลักง่ายๆนะคะพอ เลขเจ็ดไปอยู่กับเลขสอง อ่าอย่างที่ครูเคสบอกมันเป็นเลขแห่งการดึงดูดใช่ไหมคะเลขเจ็ดทีนี้พอเราไปใช้เลขเจ็ดสองในเบอร์โทรเนี่ย นะคะตอนนี้ครูเคสสอนสอนแค่สองตัวเลขนะคะเลขเจ็ดกับเลขสองจะต้องติดกันนะคะ เช่นศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สามแบบนี้นะคะเจ็ด สองเห็นไหมมันติดกันหรือศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองแบบนี้หรือว่าศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด สองแบบนี้นะคะเลขเจ็ดกับเลขสองจะต้องติดกัน อ่าถ้าเกิดเป็นแบบศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด เก้า สองแบบนี้ไม่ได้นะคะมันมีเลขเก้ามากั้นนะคะจะต้องเป็นเจ็ด สองติดกันแบบนี้นะคะพอเราใช้เลขเจ็ด สองแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราขาดพลัง เราไม่มีพลังเลยเราไปโฟกัสถึงเรื่องหนี้สิน นะคะ ตัวเลขนี้จึงดึงดูด แต่หนี้สินมามาให้เราได้แบบง่ายมากๆเลย นะคะ หรือเจ็ดสองนะคะเป็นตัวเลขที่ ทำให้เงินเข้ายากแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราไปคิดว่าเงินเข้ายากตัวนี้ตัวเลขนี้นะคะก็จะเป็นตัวแบบฟันธงหรือเป็นตัวแบบ confirm ให้เราว่าโอเค เงินหายากหรือเราต้องการหนี้สินตัวเลขนี้ก็จะดึงดูดแต่หนี้สินมาให้เรา นะคะเมื่อกี้นะคะครูเคสได้พูดถึงที่พ่อใช้นะคะเจ็ดสอง ท้ายเลยนะคะทุกคน ทีนี้ตำแหน่งของเลขเจ็ดสองที่มันทรงพลังมากๆเนี่ย มันจะต้อง จะต้องสอนกันแบบเข้มข้นอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ครูเคสบอกทุกคนคร่าวๆนะคะมันจะต้องดูทั้งเจ็ดเบอร์นะคะว่าตำแหน่งไหนที่มัน มันแบบว่า ชัดเจนมากๆหรือตำแหน่งที่มันทำแบบส่งผลกับชีวิตเรามากๆเนี่ยมันจะต้องดูตำแหน่งอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ครูเคสสอนให้ทุกคนฟังคร่าวๆ ก่อนแล้วกันนะคะ อย่างตัวครูพ่อครูเคสเนี่ยใช้เจ็ดสองในเบอร์โทรนะคะ เมื่อตอนนั้นอะพ่อก็มีหนี้สิน เยอะมากๆก็คือแบบ มันแปลกมากๆเลยนะคะพอเรามา อ่ะพ่อใช้เบอร์เบอร์นี้นะคะประมาณสิบห้าปีสิบ ตั้งแต่ไอ้เครื่องโนเกียใหญ่ๆมันไม่ใช่สิบห้าปีเป็นยี่สิบปีแล้วมั้งทุกคนเครื่องโนเกียใหญ่ๆที่แบบ เออนั่นแหละน่าจะยี่สิบปีแล้วมั้ง นะคะก็ พ่อมีหนี้สินเยอะมาก นั่นแหละไม่อยากจะไปลงรายละเอียดนะคะว่าหนี้สินอะไรมากบ้างนะคะก็นั่นแหละมีหนี้สินนะคะแล้วทีนี้พอเรามาศึกษาเรื่องตัวเลขเนี่ย เออเราก็ให้พ่อเปลี่ยนเลยนะคะตอนแรกพ่อไม่เปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยนเลย พ่อเพิ่งจะมายอมเปลี่ยนเบอร์เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเองอะคิดดูนะคะว่าพ่อต้องอยู่กับหนี้สินมา นานมากมายขนาดไหน นะคะแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ใช้เลขเจ็ดสองอยู่เนี่ยครูเคสก็มีวิธีแก้ให้นะคะบางที ตัวเลขมันส่งผลเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะทุกคนถ้าเราใช้เลขเจ็ดสองเนี่ย เออครูเคสแล้วจะทำยังไงตอนนี้ใช้อยู่นะคะเราก็ครูเคสจะบอกวิธีแก้ให้ อ่ะเดี๋ยวครูเคสเล่าถึงพ่อให้ฟังอีกนิดนึงแต่ตอนนี้ครูเคสหิวน้ำมากๆเลย ทีมงานตะโกนเรียกทีมงานก่อนหิวน้ำ <laughs> ไม่มีใครเตรียมน้ำให้เลยอ่ะ คุณบิตคอยอะไรวะครูเคส คุณบิตคอยอะไรวะครูเคสหิวน้ำ คุณบิตคอยอะไรวะบอกคุณบิตคอยอะไรวะครูเคสหิวน้ำ อ่ะทุกคน ทีนี้นะคะครูเคสก็ได้เล่าถึง เรื่องพ่อให้ฟังนะนะคะว่าพ่อมีหนี้สินแบบนี้นะคะจากการใช้เลขเจ็ดสอง และ ครูเคสอยากจะให้ทุกคนมองอ่ะแล้วพ่อครูเคสก็ทำงานหนักด้วยนะทำอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้แรงงานนะคะทำงานหนัก ทุกคนแบบว่า มันทำไมมัน เหมือนตัวเลขเนี้ยมันเอาชีวิตพ่อของครูเคสมาทำ <laughs> มาทายเป็นตัวเลขนี้เลยอ่ะเหมือนแบบนึกถึงเลขเจ็ดสองเนี่ยจะนึกถึงพ่อของตัวเองมากๆเลยนะเออตลกมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวครูเคสเล่าให้ฟังต่อนะ เคสขอกินน้ำกัน เฮ้ยครูเคทบอกว่าจะมาเล่าให้ทุกคนฟังสิบนาทีนี่สิบห้านาทีละเดี๋ยวเราจะต้องรีบปิดไลฟ์แล้วครูเคท จะต้องไปทำงานก่อนนะคะเพราะว่ามีลูกค้าสั่งซิมนะคะสั่งเบอร์ อ่ะทุกคนไม่ต้องกินน้ำละเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเคทมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะคะก็ถ้าทุกคนนึกถึงเลขเลขเจ็ดสองนะคะมันไม่ใช่แค่ ไม่อยากจะให้ทุกคนไปจำกัดความว่าเป็นเลขหนี้สินนะคะครูเคทอยากจะให้ทุกคนมองว่าเลขเจ็ดสองเนี่ยให้ทุกคน นึกถึงรถบรรทุกนะคะไม่อยากจะบอกว่าเออทุกคนนึกถึงเลขเจ็ดสองแล้วนึกถึงพ่อครูเคทนะคะแบบนี้ <laughs> รู้สึกมันเหนื่อยมันทุกข์เหลือเกินนะคะอ่านึกถึงเลขเจ็ดสองนะคะให้นึกถึงรถบรรทุกนะคะถ้าครูเคทไปบอกว่าเป็นหนี้เป็นเลขหนี้สินหรือว่าอาจารย์หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเลขเจ็ดสองเป็นเลขหนี้สินมันทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรุนแรงเกินไปครูเคทแล้วหนูใช้อยู่อย่างเงี้ยเออนะคะครูเคทไม่อยากให้แบบว่า บอกว่าเป็นเลขหนี้สินนะคะอ่าทุกคนมองเป็นรถบรรทุกแบบนี้นะคะ รถบรรทุกเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่ต้องใช้แรงงาน นะคะพยายามหลีกเลี่ยงเลขเจ็ดสองนะคะ เหมือนเราอยากไปเที่ยวอ่ะเออนะคะเหมือนคุณต้นจะไปเที่ยวแบบนี้นะคะคุณคุณต้นจะไปเที่ยวหัวหิน คุณต้นจะขับรถอะไรไประหว่างรถเก๋งสบายๆกับขับรถบรรทุกไป นะคะโอ้โห ครูเคท สอนแพงมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจะไปเที่ยวหัวหิน เราจะขับรถเก๋งไปหรือเราจะขับรถบรรทุกไป นะคะเพราะฉะนั้นอาชีพของเราถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับความต้องใช้แรงงานหรือจะต้องใช้แรงใช้ อะไรที่มันหนักๆเยอะๆนะคะเราหลีกเลี่ยงนะคะเราหลีกเลี่ยงเลขเจ็ดสองนะคะแต่ถ้าเรา ไปขับรถบรรทุก ทุกคนลองสังเกตดูนะคะรถบรรทุกอ่ะใครเคยสังเกตบ้าง แปลกมากๆเลยนะคะรถบรรทุกจะขึ้นต้นด้วยเจ็ดสองทุกคนไปสังเกตดูนะคะถ้าเรานึกถึงเลขเจ็ดสองนี่แหละครูเคทจะนึกถึงรถบรรทุก เออแปลกมากๆเลยนะคะมันบังเอิญมากๆเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยทำไมรถบรรทุกมันขึ้นด้วยเจ็ดสองวะ ก็เลยครูเคทแบบ เออไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูนะคะทุกคนไปสังเกตเอานะคะเวลาเราเห็นรถบรรทุกอะ ถ้าเป็นกรุงเทพอย่างเงี้ยกรุงเทพสมุทรปราการเงี้ยมันจะขึ้นด้วยเจ็ดสองแต่ครูเคทไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นขึ้นต้นด้วยอะไรนะคะฝากทุกคนดูด้วยนะคะ เออที่กรุงเทพนะคะรถบรรทุกมันจะขึ้นด้วยเจ็ดสองหรือเจ็ดศูนย์แบบนี้นะคะเดี๋ยววันหลังครูเคทจะมาเอ่อ เล่าถึงเลขเจ็ดศูนย์ให้ทุกคนฟัง นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ตัวเลขเจ็ดสองอยู่ครูเคสขออย่างเดียวนะคะถ้าใครใช้อยู่อย่านึกถึงหนี้สินเป็นอันขาด อย่านึกถึงหนี้สินเป็นอันขาดมันจะดึงดูดมาให้ทุกคน นะคะให้เราไปนึกถึงเงินนึกถึง เงินที่เราอยากจะได้นะคะวันนี้ถ้าเกิดเรามีหนี้สินอยู่ สมมติเรามีหนี้อยู่สามแสน อันนี้ครูเคสจะบอกทุกคนนะคะแพงมากๆเลยถ้าเรามีหนี้อยู่สามแสน เราจะต้องไม่นึกนึกถึงหนี้นะคะครูเคสก็หนูมีหนี้อยู่จะไม่ให้หนูนึกถึงหนี้ได้ยังไงหนูมีหนี้อยู่ <laughs> ไม่นึกถึงหนี้แล้วจะไปหาเงินที่ไหนมามาคืนเขาล่ะครูเคส ก็ถ้าเรามีหนี้อยู่สมมุติมีหนี้อยู่สามแสน นะคะ ทุกคนห้ามนึกถึงหนี้ถ้าทุกคนใช้เลขเจ็ดสองอยู่ หรือใครก็ตามนะคะที่มีหนี้อยู่ ห้ามนึกถึงหนี้ เราจะต้องไปนึกถึงจำนวนเงินที่เราอยากจะได้ ถ้าเรามีหนี้สามแสนแต่ฉันอยากจะได้เงินหนึ่งล้านบาทอะตอนเนี้ยฉันอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทจบนะคะ เราไปโฟกัสถึงเงินหนึ่งล้านบาทไม่ใช่เราไปโฟกัสถึงหนี้ นะคะเราจะต้องสมมติหนี้มันอยู่นี่นะคะ เราจะต้องข้ามคำว่าหนี้ไปเลยนะคะไปอยากได้เงินก้อนใหญ่ไปเลยเราได้เงินมาหนึ่งล้านบาทเราก็สามารถใช้หนี้ได้แค่นี้จบ จบเลยทุกคนไม่ต้องไปโฟกัสถึงหนี้นะคะถ้าเกิดใครใช้เลขเจ็ดสองอยู่ไม่โฟกัสถึงหนี้ไม่โฟกัสถึงเรื่องทุกข์ยากเรื่องลำบากทุกคนจะต้องไปโฟกัสถึงความสุขความสบายอันนี้คือการแก้เคล็ดง่ายๆนะคะให้ทุกคนลองก่อนแต่ถ้า วันหนึ่งนะคะถ้าทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนเบอร์นะคะก็ค่อยเปลี่ยนแล้วค่อยมาปรึกษากับครูเคสได้นะคะถ้าตอนนี้เราแบบว่าเออครูเคสมัน มันใช้มานานแล้วอ่ะในการที่เราจะไปบอกใครว่าจะเปลี่ยนเบอร์เนี่ยมันเอ่ออาจจะยังไม่ ไม่พร้อมนะคะก็ ค่อยๆนะคะค่อยๆปรับไปแล้ววันหนึ่งที่เราพร้อมเราก็ค่อยเปลี่ยนเบอร์นะคะก็มาทักปรึกษาครูเคสต่อได้เลยนะคะและถ้าเกิดใครนะคะอยากเรียนรู้เรื่องตัวเลขเพิ่มเติมนะคะตอนนี้ครูเคสมีเอ่อเปิดคอร์สฟรีอยู่นะคะชื่อคอร์สกฎแรงดึงดูดกับตัวเลขนะคะครูเคสบอกว่าสอนความหมายเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะคะแล้วก็สอนทุกคนดึงดูด สิ่งต่างๆมาด้วยตัวเลขนะคะทุกคนจะรู้ว่าตัวเลขนะคะสามารถดึงดูดสิ่งที่ทุกคนต้องการได้แบบว่า จริงๆนะคะแล้วก็ ทุกคนมาโรงเรียนนะคะแล้วทุกคนจะปลดล็อกในเรื่องตัวเลขนะคะถ้าทุกคนไปทำตามแบบที่ครูเคสบอกนะคะและฝากอีกหนึ่งคอร์สนะคะทุกคนที่ครูเคสเพิ่งจะเปิดได้สามวันนะคะก็คือคอร์สพลังตัวเลขกับความมั่งคั่งนะคะ คอร์สนี้ครูเคทจะสอนทุกคนจูนพลัง จูนตัวเองสู่ความมั่งคั่งนะคะ อันนี้สอนเกี่ยวกับพลัง เกี่ยวกับจิตล้วนๆเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกขาดพลัง ใครรู้สึกว่าทำไมเงินหายาก ใครรู้สึกว่าแบบ เอ่อ ทำไมชีวิตเราทำอะไรก็หลายอย่าง ทำไมชีวิตของเรานะคะทำอะไรก็หลายอย่างแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่สำเร็จทำไมถึงยังไม่ได้สิ่งที่เราต้องการสักที เราไปวัดเราอธิษฐานเราขอพรมาแล้วเยอะแยะมากมายทั้งชีวิต แต่ทำไมเราถึงยังไม่ได้สักทีนะคะ ทุกคนต้องมาลงคอร์สนี้นะคะ พลังตัวเลขกับความมั่งคั่งนะคะ ครูเคทจะสอนทุกคนนะคะ ในการจูนตัวเองสู่คลื่นแห่งความมั่งคั่ง เราจะต้องอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งก่อน เราถึงจะอธิษฐานขอพรได้นะคะ ถ้าเรายังรู้สึกทุกข์ เราไปขอพรทั้งๆที่เราทุกข์เนี่ย เราก็จะได้แต่ความทุกข์กลับมานะคะ เพราะฉะนั้นคลื่นพลังของเราสำคัญมากๆในการที่เราจะดึงดูดสิ่งต่างๆ มาสู่ชีวิตของเราได้นะคะ ก็ ฝากทุกคนในคอร์สนี้ด้วยนะคะ ราคาคอร์สตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้นะคะครูเคทให้ทุกคนราคาพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็มาลงเรียนกันได้เลยนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ถ้าสนใจนะคะ มา inbox ได้ที่เพจครูเคทชีวิตเสกได้นะคะ ก็วันนี้ครูเคท แวะมาทักทายทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ